สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมระวีโตทรงนะครับในช่วงสนามธุรกิจนะครับวันนี้แน่นอนเราจะไปเจาะลึกล่าสุดเลยนะครับเมื่อวานนี้เพิ่งเปิดตัวไปอย่างเป็นทางการแล้วกับการใช้สนามบินดอนเมืองครับแน่นอน Air Asia ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฮับใหญ่ที่มาเปิดใช้งานที่นี่ครับจะน่าสนใจแล้วคึกคักอย่างไรบ้างแล้วการใช้งานนั้นมีการเพิ่มเติมสัดส่วนไหนเข้ามาให้กับผู้ใช้บริการนั้นได้ประโยชน์เต็มที่หรือเปล่าไปติดตามจากรายงานพิเศษครับ
I'd rather be at home with Ray.
ผู้โดยสารเดินทางเข้ามาใช้บริการสนามบินดอนเมืองอย่างคึกคัก หลังเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบเมื่อวานนี้ ซึ่งเที่ยวบินแรกเป็นของสายการบินแอร์เอเชียที่เปิดให้เช็คอินตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกา เที่ยวบิน FD 3677 ดอนเมืองเดนปาซาบาหลี ออกจากดอนเมืองเวลา 6 นาฬิกา 15 นาที และเที่ยวบินขาเข้าแรกเป็นเที่ยวบิน FD 3021 ภูเก็ตดอนเมืองค่ะ และเป็นการดีของ แอร์เอเชียกับการย้ายฐานการบินมาที่ดอนเมือง ซึ่งจะทำให้บรรยากาศที่นี่ดูคึกคัก และการแข่งขันด้านธุรกิจสายการบินในท่าอากาศยานดอนเมืองนั้นคึกคักตามไปด้วยค่ะ นายทัศพล บาลเวล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยแอร์เอเชียได้บอกว่าได้รับความร่วมมือจากการท่าเป็นอย่างดีสำหรับระบบและสถานที่ที่ทำให้แอร์เอเชียนั้นสามารถเตรียมความพร้อมให้ทันเที่ยวบินแรกได้ค่ะ ซึ่งการย้ายกลับมาครั้งนี้นะคะ แอร์เอเชียจะประหยัดทั้งค่าน้ำมัน ประหยัดเวลา และสามารถให้บริการได้อย่างทั่วถึง พร้อมทั้งแผนจะขยายเส้นทางการบินในประเทศจีน ที่ตั้งใจว่าจะเปิด 3-4 แห่งต่อปีค่ะ
ผมเชื่อว่าในการลงทุนของเราเนี่ยในการที่เตรียมความพร้อมในการเปิด AEC เนี่ยเราได้เริ่มลงทุนมาตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นี่ก็คือว่าเดินตามแผนที่เราได้วางไว้นะครับแล้วก็เปิดเส้นทางบินในประเทศ AEC ให้มากที่สุดนะครับจากนี้ไปก็จะเห็นอีก 2-3 ปีเนี่ยก่อนที่จะเปิดเนี่ยจะเห็นว่าเราจะมีจุดบินในอินโดจีนหรือได้ว่าในประเทศใน AEC เนี่ยมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะรองรับการความต้องการในการที่จะเดินทางไปมาหาสู่กัน
อีกสายการบินที่ปักหลักไม่ไปไหนอย่างนกแอร์ที่ไม่หวั่นกับการกลับมาของแอร์เอเชีย นายพาทินสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์กลับมองว่าเป็นการดีซะอีก ที่การแข่งขันในพื้นที่นี้จะคึกคักมากขึ้น และเป็นการดีต่อผู้โดยสารที่จะมีตัวเลือกในการเดินทางมากขึ้นด้วยค่ะ
แอร์เอเชียมาที่นี่พี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าเป็นการสร้างตลาด คือจริง ๆ แล้วเรามองเห็นสนามบินดอนเมืองตั้งนานแล้วว่าเป็นสนามบินที่มีศักยภาพสูง เป็นสนามบินที่มีทุกอย่างครบ เคยเป็น international airport ที่ใหญ่ในเอเชียจริง ๆ แล้วก็ถ้าแอร์เอเชียเข้ามาก็ทำเป็นทางเลือกให้กับผู้โดยสารของเรา ว่าไม่ใช่แค่นกแอร์โดดเดี่ยวเดียวดายกับ Orient Thai สองคนกับโซล่าแอร์เล็กๆน้อยๆแต่มีสายการบินที่เป็น ระดับยักษ์เนี่ยเข้ามาร่วมทำกิจการด้วยกัน ก็มีการแข่งขันกัน เพราะฉะนั้นการตลาดในสนามบินดอนเมืองเองก็คงสนุกสนานแบบที่เห็นอยู่ มากขึ้นบ่อยขึ้น
ทางนกแอร์เองก็เตรียมกำลังเสริมกับเครื่องบินอีก 9 ลำ ที่จะทยอยเข้ามาสู่อ้อมอกของนกแอร์เพื่อรองรับแผนทางธุรกิจในอนาคต สายการบินที่เปิดให้บริการในดอนเมืองนะคะ ได้แก่สายการบินแอร์เอเชีย ไทยแอร์เอเชีย แอร์เอเชียอินโดนีเซีย นกแอร์ นกมินิ โอเรียนไทย และโซล่าแอร์ รวม 281 เที่ยวบิน เป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศ 83 เที่ยว เที่ยวบินภายในประเทศ 198 เที่ยว ซึ่งจะมีผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ 42,465 คน แบ่งเป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศ 14,492 คน และผู้โดยสารภายในประเทศ 27,973 คนค่ะ ทางททท.มีเป้าหมายในการเปิดให้บริการสายการบินประจำทั้งหมด 14 สายการบิน และจะทำการเจรจากับสายการบินต้นทุนต่ำอื่นๆ เพื่อรองรับความต้องการของผู้ใช้บริการ และหากเปิดบริการที่อาคาร 2 ภายในปี 2556 ด้วยแล้ว จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 25 ล้านคนต่อปีค่ะ ส่วนร้านค้าทั้งร้านอาหารและเครื่องดื่ม มีไว้ให้บริการ 2 ฝากฝั่งของอาคาร ทั้งชั้น 1 และชั้น 4 ภายในบริเวณชั้น 1 เริ่มให้บริการบ้างแล้ว ส่วนร้านอาหารชั้น 4 บริเวณจุดดูเครื่องบินก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อย และเมื่อจำนวนผู้โดยสารที่เข้าใช้บริการมากขึ้น อาคารคลังสินค้า 1 ที่ให้บริการอยู่ตอนนี้ สามารถรองรับสินค้าได้กว่า 100,000 ตันต่อปี แต่หากปริมาณเพิ่มขึ้น ก็อาจจะเปิดคลังสินค้าเพิ่มค่ะ สำหรับท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ สามารถรองรับผู้โดยสารได้ 15,490,000 คนต่อปี และในนี้นะคะ หากแบ่งเป็นสายการบินหลักๆแล้ว 2 ค่ายที่แข่งกันอย่างดุเดือดก็คือ Air Asia และนกแอร์ ซึ่งตอนนี้นะคะ เมื่อสายการบิน Air Asia กลับมานะคะ มาพร้อมกับจำนวนเครื่องบิน 22 ลำ มีเที่ยวบินกว่า 160 เที่ยวบินต่อวัน คาดการณ์ว่าจะมีผู้โดยสารประมาณ 8 ล้านคนต่อปี มีรายได้ประมาณ 20,000 ล้านบาทต่อปี และ load factor ประมาณ 83-84% ส่วนสายการบินนกแอร์มีจำนวนเครื่องบิน 12 ลำ นกมินิ 3 ลำ มีเที่ยวบินกว่า 80 เที่ยวบินต่อวัน โดยคาดการณ์ผู้โดยสารประมาณ 5 ล้านคนต่อปี มีรายได้ประมาณ 7,000 ล้านบาทต่อปี และ load factor ประมาณ 80% ค่ะ
นอกจาก Air Asia แล้วนะครับยังมีนกแอร์ที่น่าสนใจครับนกแอร์ตอนนี้มีการเปิดแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นแอปที่ไปทำร่วมกับทางธนาคาร K-Bank นะครับแอปนี้น่าสนใจเพราะใช้เทคโนโลยีเรื่องของ mPOS เป็นแอปใหม่ที่จะใช้ในการรูดใช้งานบัตรเครดิตผ่านทางสมาร์ทโฟนด้วยครับน่าสนใจอย่างไรและมีวิธีการใช้งานแบบไหนนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
นี่คือ mPOS อุปกรณ์เชื่อมต่อที่ใช้รูดบัตรเพื่อชำระค่าตั๋วเครื่องบินนกแอร์ เป็นบริการ K-Merchant on Mobile จากกสิกรไทย ที่จับมือร่วมกับนกแอร์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ทั้งการจองตั๋วเครื่องบิน เช็คอิน และจ่ายตังค่ะ mPOS เปรียบเสมือนเครื่องรูดบัตรที่ใช้จริง โดยผู้ถือบัตรต้องลงลายมือชื่อบนหน้าจอมือถือ พร้อมใส่อีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์ โดยทางธนาคารจะทำการส่งหลักฐานการใช้บัตร แทนการใช้สลิปให้กับลูกค้าค่ะ นายกฤษดาล่ำซำรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสธนาคารกสิกรไทย ให้ความมั่นใจถึงความปลอดภัยในการชำระผ่าน mPOS ซึ่งบริการนี้จะมารองรับความต้องการของลูกค้า โดยเฉพาะผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตผ่านสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต การชำระผ่านอุปกรณ์เหล่านี้จะเป็นการมอบความสะดวกสบายให้กับลูกค้า อีกทั้งนายกฤษดายังบอกว่านี่เป็นการตอกย้ำความเป็นหนึ่งใน digital banking ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในปัจจุบันเนี่ยธนาคารเองมีเครื่อง EDC อยู่100,000เครื่องในตลาดนะครับเราคิดว่าภายในปีหนึ่งเนี่ย20,000 จะเป็นเครื่องที่เป็นเครื่องที่เราเรียกว่า mobile EDC ในรูปแบบที่เป็น dongle ติดอยู่กับแท็บเล็ตหรือมือถือนะครับและก็น่าจะมียอดใช้จ่ายผ่านในระบบนี้ประมาณสัก 12,000 ล้านในที่สุดแล้วลูกค้าสามารถผู้โดยสารสามารถเดินไปซื้อตั๋วแล้วเลือกเมนูได้เลย เพราะว่าในแท็บเล็ตหรือตัวมือถือเองจะมีเมนูว่าจะบินไปไหนจะทำการเลือก และสามารถรูดบัตรซื้อบนมือถือได้เลย หรือบนแท็บเล็ตได้เลย ตั้งเป้าไว้ในปีภายใน 1 ปีน่าจะมี 20,000 เครื่อง ยอดใช้ประมาณ 12,000 ล้านบาท ผ่านอุปกรณ์นี้ครับ
นายพาทีสารสิน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินนกแอร์ เห็นว่า mPOS สอดคล้องกับนโยบายของบริษัท ที่จะเพิ่มช่องทางการจองตั๋ว เพื่อสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าปัจจุบัน จึงเปิดบริการนก X การชำระ จอง เช็คอิน ด้วย K-Merchant on Mobile อีกทั้งเป็นบริการใหม่ที่จะนำมาใช้ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดในสนามบินดอนเมืองด้วยค่ะ
สิ่งที่พี่ต้องการใน KBank ก็คือว่าเรากำลังพยายามจะหานวัตกรรมอันเนี้ย system นี้ซึ่งพี่ไปเจอจากเมืองนอกมาเมื่อประมาณสักเกือบปีครึ่งที่แล้ว บอกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เปลี่ยนนวัตกรรมของเราในการขายตั๋ว ให้มันสมัยใหม่ขึ้น ซึ่งมันไม่จะจำกัดจะต้องอยู่ในบูธหรือจะต้องอยู่ที่จุด fix เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเกือบประมาณ 4 เดือน 5 เดือนแล้วเนี่ยคือเป็นการ develop system ของ KBank กับเราเนี่ยให้มันสอดคล้องกัน ซึ่งก็ใช้ทดสอบกันมาเป็นเวลานานนะแต่ทุกวันนี้เนี่ย ก็ใช้ได้เป็นผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย KBank ก็ทำให้เห็นว่าชัดว่า KBank เองเขาก็พยายามจะ innovate ซึ่งนกแอร์นี่เป็นบริษัทที่ innovation มาก เราก็คิดว่าน่าจะเข้ากันได้ใน system แบบนี้
บริการ K-Merchant on Mobile ใช้กับบัตรเครดิตได้ทุกธนาคาร สามารถชำระค่าบริการอื่น ๆ ในกลุ่มธุรกิจประกันภัย ร้านอุปกรณ์มือถือ ธุรกิจขายตรง ร้านอาหาร เบื้องต้น นายกฤษดาบอกว่าจะเริ่มให้บริการ 1,000 เครื่อง ส่วนปีหน้านั้นจะเพิ่มเป็น 20,000 เครื่อง ปัจจุบันกสิกรไทยมีสมาชิกร้านค้ารับบัตร 90,000 ราย และคาดว่าจะมียอดรับบัตร 375,000 ล้านบาท โตขึ้น 28%กินส่วนแบ่งการตลาดประมาณ 32%ค่ะ
จะเห็นได้ว่าช่องทางการใช้งานช่องทางแอปพลิเคชันและเทคโนโลยีนั้นเข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวันเรามากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนนะครับ ช่วงหน้ามาดูเรื่องของคอนเทนต์กันบ้างครับ เนื้อหาที่เกิดขึ้น ตอนนี้เทรนด์ของการ convergence หรือการร่วมกันนั้น หลายผลิตภัณฑ์ หลายหน่วยงานนั้นร่วมกันมากขึ้น ไปดูกันว่า True นั้นไปจับมือกับใครเพิ่มเติมในช่วงต่อไปครับ
นี่คือผู้หญิงที่ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟต์
พี่สาวครับ
และถ้ามีคอลลาเจนด้วย เนียนเลย คอลลาเจน coffee จากเนเจอร์กิฟต์
กระเป๋าเดินทางบอกเราว่า ผู้หญิงคนนี้จะออกมาให้โลกดูเธอ ความสำเร็จของเขาจะกลับมาพร้อมกระเป๋าอีกหลายใบ การตัดสินใจไม่ได้เกิดแค่ในห้องประชุม ออกไปมองโลกให้มากที่สุด เพื่อเห็นตัวเองให้ชัดที่สุด ชีวิตเดินทางพิเศษกว่าคนอื่น เพราะคุณคิดแตกต่างกว่าคนอื่น บางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
การปลูกข้าวออร์แกนิกสำคัญจะต้องปรับปรุงดินให้มีชีวิตด้วยปุ๋ยธรรมชาติไม่ใช้สารเคมี เราคัดพันธุ์ข้าวที่ดี ปล่อยให้สิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติช่วยกำจัดศัตรูพืช ยังคงใช้น้ำฝนแหล่งน้ำจากธรรมชาติที่สะอาดที่สุด การปลูกข้าวออร์แกนิกต้องใช้ความอดทน แต่ก็คุ้มค่ากับผลที่ได้รับ เพราะความสมดุลทางธรรมชาติจะอยู่กับเราตลอดไป จากข้าวออร์แกนิกมาเป็นน้ำนมข้าวกล้องงอก V-Fit อุดมไปด้วยคุณประโยชน์ V-Fit จากข้าวออร์แกนิกอีกก้าวหนึ่งที่เราภูมิใจ
อำพลฟูด Healthy Taste
True Vision ชูความเป็นผู้นำด้านคอนเทนต์ แท็กทีมผู้ผลิตรายการชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ได้แก่ กันตนา เมเจอร์ RS และ Workpoint นำ4ช่อง Free to Air ที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็น Miracle Channel M Channel ช่อง 8 และ Workpoint TV มาออกอากาศบนแพลตฟอร์มของ True Vision ให้สมาชิก True Vision รับชมได้ทุกแพ็กเกจ ตั้งแต่ Platinum HD Gold Gold Light และ True Knowledge Package รวมทั้ง Convergence Package True Life Review และ True Free to Air รวมกว่า 2 ล้านครัวเรือนทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ นายอานัทเมฆไพบูลย์วัฒนากรรมการผู้จัดการบริษัท True Vision จำกัดมหาชนบอกว่า True Vision เป็นแหล่งรวม Convergence ที่ดีที่สุดทั้งในประเทศและต่างประเทศ เน้นโชว์ศักยภาพขยายช่องรายการ เพื่อตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ให้สมาชิก True Vision ทุกระดับ เชื่อแคมเปญนี้จะสามารถตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ทุกกลุ่มค่ะ
ก็ต้องบอกว่า 4 ช่องนี้นะครับเป็นผู้ผลิตชั้นนำของประเทศไทยเลยนะครับถือว่าสุดยอดที่ลูกค้าและประชาชนรักและชื่นชมนะครับ ก็ต้องเป็นเหตุผลที่ True เลือก 4 ช่องนี้นะครับมาอยู่บนแพลตฟอร์มของ True Vision นะครับ
นอกจากนี้ผู้ผลิตรายการชั้นนำของเมืองไทยอย่างกันตนา เมเจอร์ RS และ Workpoint บอกว่าการร่วมธุรกิจในครั้งนี้ ได้ประโยชน์ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริโภคที่จะได้เสพความบันเทิงอย่างเต็มรูปแบบค่ะ ทั้งหนัง เพลง กีฬา และวาไรตี้ต่างๆ อย่างครบครัน
Workpoint ครับ ก็ขอบคุณนะฮะที่แฟนๆของ Workpoint ติดตามมาตลอดนะครับ แล้วพอเรามีสถานีของเราเองมาถึงตรงนี้เนี่ยขอบคุณทาง True ด้วยนะครับ เพราะว่า True นี่ก็ให้โอกาสมาเผยแพร่ภาพในช่อง True ด้วย ก็เลยจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่จะเป็นแฟนๆของทางช่อง Workpoint TV นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนในสไตล์ของ Workpoint นี่คงจะได้ดูรายการต่างๆ เยอะแยะมากมาย แล้วก็จะมีรายการใหม่ๆนะซึ่งเราไม่มีโอกาสที่จะผลิต ได้ในช่องฟรีทีวีต่างๆ ก็จะดูในช่องของ Workpoint TV ได้อย่างเดียว
ปัจจุบัน True Vision เป็นผู้ให้บริการโทรทัศน์แบบบอกรับสมาชิกรายใหญ่ที่สุดของประเทศค่ะ กลุ่มลูกค้าหลักอยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยการส่งสัญญาณแบบดิจิตอลผ่านเคเบิลใยแก้ว และจานดาวเทียม พร้อมการให้บริการช่องแบบ High Definition หรือ HD เป็นรายแรกในประเทศไทย ผู้บริหารของ True Vision บอกว่าเดินหน้ารุกตลาดครึ่งปีหลัง เน้นในเรื่องของคอนเทนต์ ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งที่ทำให้ผู้บริโภคเลือกใช้บริการ และตอกย้ำการเป็นผู้นำตลาดโดยการอัดแคมเปญการตลาดตลอดทั้งปีค่ะ
จริงๆก็อย่างที่เราทราบแหละครับว่าก็ดูเรตติ้งนะครับดูความต้องการประชาชนนะครับถ้ารายการเกมโชว์นะครับวาไรตี้ต่างๆก็หนีไม่พ้น Workpoint ใช่ไหมครับรายการที่เกี่ยวกับทางด้านของ เขาเรียกอะไรลึกลับนะครับก็ต้องหนีไม่พ้น Miracle ใช่ไหมครับวาไรตี้นะครับที่มากที่สุดก็ตอนนี้ก็ต้องยกให้ช่อง 8 ส่วนสุดยอดภาพยนตร์วันนี้ต้องยกให้ M Channel นะครับซึ่งอันนี้จริงๆก็เป็นผลสำรวจทั่วๆไปที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าอันนี้คือ top rating ของประเทศไทย ก็ทำให้ True เองเนี่ยนะครับก็เชื้อเชิญมานะครับมาร่วมกันทำในการที่จะได้รายการดีๆ อยู่บนแพลตฟอร์มเดียวนะครับ แล้วก็ให้ประชาชนทั้ง True Vision และคนไทยได้ชมอย่างทั่วถึงนะครับ
เมื่อพูดถึงโครงข่ายนะครับท่านผู้ชมครับโครงข่ายที่ตอนนี้เรากำลังจะเห็นและมีการเกิดอย่างเป็นทางการ นั่นคือเรื่องของ 3G มีการประมูลที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งใช้คำว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้วันที่ประมาณ 15 ถึง 20 ตุลาคมนี้ครับจะมีการประมูลอย่างเป็นทางการแล้ว 3 ค่ายยักษ์ใหญ่นั้นเขาประมูลไปและจะมีการเปลี่ยนแปลงโลกเทคโนโลยีในบ้านเราอย่างไรบ้าง ถึงแม้ว่ามหาอำนาจนั้นเขาจะเปลี่ยนกันมาแล้วก็ตามนะครับไปติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่ประเทศไทยมีการประมูล 3G อย่างเป็นทางการ วันนี้เราไปติดตามกันค่ะว่าประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกาและอังกฤษมีการประมูล 3G กันยังไงบ้าง ในสหรัฐอเมริกาการประมูลช่องสัญญาณเครือข่ายถูกควบคุมโดย The Federal Communication Commission หรือ FCC เปิดให้มีการแข่งขันการประมูลช่องสัญญาณเครือข่ายตั้งแต่ปี 1994 จำนวน 87 ช่องสัญญาณ การประมูลที่ผ่านมาสามารถสร้างรายได้เข้ากระทรวงการคลังสหรัฐได้ถึง 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 180,000 ล้านบาท ในการประมูลช่องสัญญาณเครือข่ายในแต่ละครั้ง ใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ทุกใบ จะถูกเผยแพร่ในเวลาเดียวกัน เพื่อให้ทุกองค์กรสามารถจับจองได้พร้อมๆกัน เมื่อใบอนุญาตทั้งหมดถูกจับจองการประมูลจึงเริ่มขึ้นค่ะ โดยผู้ที่เข้าร่วมประมูลจะต้องกรอกเอกสารแสดงความจำนงและวางเงินดาว ตลอดจนถึงแจ้งจำนวนเงินที่ต้องการประมูล โดยเงินขั้นต่ำที่รัฐบาลกำหนดไว้อยู่ที่0 ดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขในการประมูลจะเผยแพร่ต่อสาธารณชน เมื่อการประมูลสิ้นสุดค่ะ ผู้เข้าร่วมการประมูลสามารถประมูลผ่านทางอินเทอร์เน็ตและฮอตไลน์สายด่วน เมื่อไม่มีใครคัดค้านตัวเลขที่สูงสุดในการประมูล ถือว่าการประมูลนั้นสิ้นสุดค่ะ อย่างไรก็ตาม FCC มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกหรือเลื่อนการประมูลออกไป หากมีปัจจัยที่ไม่ชอบมาพากลด้วยเหตุสุดวิสัยอื่น ๆ ค่ะ การประมูลในอเมริกาถือได้ว่าเป็นต้นแบบของหลากหลายประเทศทั่วโลกนะคะ แต่ด้วยความยืดหยุ่นในขั้นตอนการประมูลทำให้เกิดการฮั้วกันของผู้เข้าประมูลอยู่หลายครั้ง เพื่อไม่ให้ราคาประมูลที่ชนะสูงจนเกินไป ไปต่อกันที่อังกฤษค่ะ การประมูลช่องสัญญาณเครือข่ายถูกควบคุมโดย The Radio Communication Agency ของรัฐบาลอังกฤษค่ะ ที่ผ่านมาสร้างรายได้จากการประมูลขอรับใบอนุญาตคลื่นความถี่วิทยุสำหรับ 3G ถึง 22,500 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 1,121,500 ล้านบาทค่ะ รูปแบบการประมูลคล้ายคลึงกับที่อเมริกา ทุกคนสามารถประมูลใบอนุญาตได้หลายใบในการประมูลแต่ละครั้ง ปัจจุบันค่ะ ประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ได้เปลี่ยนไปใช้ระบบ 4G ซึ่งให้คุณภาพภาพและเสียง ตลอดจนถึงความเร็วที่ดีกว่า นอกจากนี้ยังสามารถใช้ควบคู่กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลค่ะ
และนั่นคือทั้งหมดของแวดวงการตลาดในบ้านเรานะครับ วันนี้ผมระวีตวนทรงพร้อมทีมงานสนามธุรกิจลาไปก่อน ช่วงหน้าติดตามรายการข่าวหุ้นเจาะตลาด สวัสดีครับ
Girl, you really got me now. You got me so I don't know what I'm doing. Girl, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. Girl, you really got me now. You got me so I don't know where I'm going, yeah.
นี่คือผลิตภัณฑ์